สวัสดีชาวใต้โต๊ะทำงานฮะ
สวัสดีครับ มาละ เฮ้ย
วันนี้แต่งตัวผิด
อะไรอ่ะ
พาพวกมา
ระเบียบเลยนะ
อุ้ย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 
พาพวกมา
เฮ้ย
พาพวกมานะคะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
พาพวกมา
แป๊บนึงมึงออกมึงออกไปเลยมึงออกไปเลย สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ยว่ายใกล้ด้วย
ไว้ไกลด้วย
ปุยฝ้าย
ไม่เห็นมีภาพอะไรให้เห็นเลยอ่ะพี่
มันต้องฝาดพี่ฝ้ายขึ้นบาทอันนี้
ปุยฝ้ายนี่นี่เขาดูส่องดูอยู่ข้างล่างนี่
เอาจริงเหรอ
เออ
นี่
ไหนดูหน่อย
คุณปุยฝ้ายมาทำอะไรอ่ะ
ขา
มาทำอะไรคะ
วันนี้มา fitting ซิทคอมค่ะ กดงานนะดู
อ๋อเหรอ
ซิทคอม
จากไหนอ่ะ ใช
อ๋อ
แต่ไม่ต้อ่งพูดเยอะค่ะ ไม่ใช่ของยี่ห้าค่ะ
อ๋อ
เออ
โอเคโอเคโอเค
คู่นี้นี่สนิทกันมากเลยนะ
ใช
เออ
เห็นว่าห่ลังๆไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ่อยใช่ไหม
ไปเรื่อยๆนะ
บ่อยเหรอก็ไปเรื่อยๆค่ะมันจะมีช่วงชีวิตพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรื่อยๆ อ๋
อ๋อเหรอ
อืม
อ
ปกตินี่รับงานคู่ไหมคะ
อืมอืม
รับค่ะ อะไรได้ตังค์ทำหมด
รับนะ โอ
โอ
ค่ะ
้
้
rate เราอยู่เท่าไหร่ เออ rate ละ rate
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เลือกงานอยู่พี่เลือกงานอยู่
อ๋อ
อ๋อรับเฉพาะงานเอ็น
ใช่
เดา
ฮะ
เดาเตือนพี่อาร์ตก่อนนะ
entertain เดียว
ว่า
คนเนี้ย อืม สู้
เหรอเหรอสู้มือเหรอ
เอ้ากูไม่ได้สู้นะกูเอาเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้างงานหมายถึง
อ๋อ
จ้างง
เออ
โอเค
าน
เคย
นี่พวก
ได้
ไหมเคยเคย
พี่พวกพวกพี่นั่งทำอะไรกันคะเนี่ย
จัดรายการนี่ไงนี่ on on air แบบ
เนี่ยเนี่ยเห็นภาพไหมอ่าเนี่ยอ่
ไลฟ์เนี่ยไลฟ์เนี่ย
อ๋อ
า
รายการที่
ไลฟ์
รายการอะไรอ่ะ
ใต้โต๊ะทำงานไง
เอานี่มารายการ
ไปตัว
ฝ้าย
เขายัง
ทำงาน
ไม่เคยดูเหรอ
ไม่รู้อีก
ไม่รู้เลยเขาบอกว่าเออช่วยมาหน่อยรายการนี้ไม่ค่อยมีคนมาเขาบอกเงี้ยก็เลยเดินเข้า
อ้าว
โอ้
มา
นี่
อืม
เรียบร้อย
ชาวเน็ตบอกโอ้ยโอ้ยวันนี้งานดีเว้ย
ฮะ เหรอ
เขาบอกเรางานดีโอเคไหม
งานดีโอเค
เออ
สบายใจ
เออ
เอานี่ฝากผลงานหน่อยสิฝ้าย
นะ ฝากฝากได้หมดเลยเหรอ
ตอนนี้มีอะไรบ้าง
ได้หมดได้หมด
ได้หมดเราก็พวกเดียวกันนะ
ทุกช่องอะไรหมดเลยเหรอ
เอออยู่ในตึกนี้ไหมล่ะ
ขอในตึกนี้
ถ้าอยู่ในตึกนี้ก็พอได้
อยู
ใช่
่
เอออ่ะอยู่ในตึกนี้พูดได้
ไม่ต้องพูดพูดช่องไง
เออ
เออเออ
เออ
ก็เอางี้ละกัน
เออเออ เออเออ
ละครเยอะมากเลยอ่ะ
โน้ย
เออ
แบบ
โทษนะฮะปกติรับงานช่องไหนบ้างอะฮะ
ทำไมอ่ะเอาช่องไหนเราเอาช่องไหน
คือคือตอนนี้ตอนนี้ พี่เดี๋ยวมันฟรีแลนซ์มันฟรีแลนซ์มันก็เลย
ฟรีแลนซ์
โอ้ได้ทุกช่อง
แบบว่างานเยอะ
ครับ
อืมอืม
เล่นทุกช่องค่ะ
โอ
หรอ
้
โอ้เล่นทุกช่องเลย
ใช่ เล่นทุกช่อง
ไปช่วยเล่นได้ไหม ขอช่องเดียว
ยกเว้น พี่อย่าเอ้ยพูด
พี่ รายการเนี้ยมันรายการรายการของมึงเลย
คันปาก จริงป่ะ
ใช่
เจง
อ๋อ
เราคน
ยกเว้นช่องคลอดพี่เล่นได้
เออ เออเออเออก็เท่านี้
เออ
เนี่ยรอแค่นี้แหละ
แหมเราอุตส่าห์เบรกตัวเอง
ใช่
เออรอแค่นี้แหละ
ไม่ต้องเบรกเอาที่ตัวเองเป็น
เออ
สรุปได้หมดใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้
เออได้ได้ได้พูดเลยพูดเลยเอาละ
อืม
จริง
มีมีอะไรอยู่บ้าง
เดี๋ยวหนูอ่านซิอ่านซิ
อ่ะลองอ่านคอมเมนต์ดู เป็นยังไงบ้าง
เคร่มีเคร่ด้วยเคร่เคร่เดี๋ยวนะ
เคร ไงใช่เขาชอบเราอ่ะ
เออเดี๋ยวนะ
ชาวเน็ตเขาชอบ
อ๋อ
เนี่ยพี่ฝ้ายน่ารัก
พี่ฝ้ายมีดบาดร้องยังไง
เออ
คืออะไรวะ
เวลามิดบาท
เนี่ยเห็นไหม
เออเคยโดนมีดบาดไหม
เออเออ
มีดมันจิ้มเข้าไปในเนื้อเราอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
โห โหทรงนี้เจอเออขึ้นมาทำไงวะ
ฮะ
ทรง
อาร์ต
เออ
อีสานทรงอีสาน
อีสานอีสาน
กู cancel เลยนะ
เป็นคนอีสาน
cancel งานเลยนะ
เออ
เออเอาเอาจริงๆเวลามีดบาดแบบถ้ามันบาดแบบเข้าไปลึกหน่อยเงี้ยฟ้าบ
อืม
มันแบบ อืม
เออ
อืม
อะอย่างดาวมีดบาด
อ่ะ
อ่ะดาวแล้วไงดาวถ้ามีบัตรแล้วไง
มีดบาดร้องไง
โอ๊ย
เออนี่นี่
อ่าเออ
อ๋ อ๋อ
ไฟไฟ
เออ โอ้ไม่บูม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 
เวลาเวลามีดบาดลึกๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ่า
จะร้องดังอืม
โอ้โห
อย่างนี้
อันนี้กั้นกั้นแนวกั้นกั้น
แนวกันเลย
กันกัน พี่คนเรามันอืมนะนะ
โอเคโอเค
นี่ไงบอกโอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ชาวเน็ตบอกโอ้เย่
เอาแย่
โอเยโอเย
โอ้เย่โอ้เย่ เออเอาเอาฝากหน่อยฝ้ายอ่ะเดี๋ยวจะได้รีบรีบไปกันฝากผลงานหน่อย
อ่าฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อย
ทำไมต้องไล่อ่ะพี่
ไม่ได้ไล่
พอดีวันนี้มีคนจะเข้าคิวมาให้พี่เลือก
คิวเยอะ
แกแก
เยอะมากเลยนะดูเนี่ยเห็นไหม
สองคนหน้า
เอาจริงเหรอ
อายุรวมกันอะได้อายุแกเลยนะ
เนี่ย แต่อาร์ตอาร์ตโอเคนะ
ไม่ถึงเท่าไหร่วะ
เออไม่
เข้าใจปะน้องสองคนข้างหน้าเขาเด็กมาก
ไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องอายุ
ที่
ไง
อ๋
รอเข้าอยู่เนี่ย
เขากำลังกรุบกรุบไงพี่
อ
มัดมัดมัด
ฝ้าย
ก็เลยไล่เราออกไป
รวมกันนะ
ใช
เพราะเรามัน่
ไม่ ใช่ก็เดี๋ยวจะไปไหนกันแล้วเมื่อกี้เดินจูงมือกันหนุ่งหนิงไปไหนกันแล้ว
เออเหี่ยวแล้วแก่แล้วงี้
เออ
เบี้ยนกัน
ฮะ
ใช
เราเราก็เบี้ย่นกันอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วค่ะ
จริงเหรอ
จูบ
ใช่
โอ้โหย
ได้อะไรได้หมดเนี่ย
อืม
เวอร์
จริง
จริง
จูบได้เหรอ โอ้ย
จูบได้
จูบด้วยได้ไหม ขอเพียนด้วยได้ไหม
จริงเหรอ
นี่ซีกันขนาดนี้เหรอจุ๊บจุ๊บ
รู้ทุกอย่าง
ได้แฟนคลับเขาจะบอกว่าเออสามีภรรยาอะไรอย่างงี
อืม อ๋อเขาจะ
จริงเหรอ
้ ไม่เจอกันนานไงพี่เพราะฝ้ายเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศก็เลยมาหา
ปกติเวลาผม search ผมก็
อ๋อ
search เลสเบี้ยนบ่อยเหมือนกัน
เหรอเป็น feel เหรอเป็น
โอ้โหโคตรดีใช่
feel เหรอ
อ่าอ่าอ่า
โคตรดี
นี่โอ้ยมาบอกอินดี้อินดี้ส่งเข้ามา
ว่า
กูไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ยคืออะไร
อ้าว
หิว
เฮ้ยใจเย็นเก็บไว้ด้วย
หิวข้าวหิวข้าว
เออให้เดี๋ยวให้เพิ่งเดี๋ยวเพิ่งไปก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
เออ
เดี๋ยวมีอีกเยอะเดี๋ยวมีอีกสอง
ไปก่อน
เฮ้ยเขาบอกว่าหน้ากากดอกไม้รักตั้งแต่หน้าเดิม
คนมา
โอ้โห
<laughs> มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
โห
ไม่
เยอะ
เออไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ก็แค่ผอมลง
จริง สผอมลงสวยขึ้น
อ่าใช่
ทางหน้าเนี่ยทำอะไรบ้าง
อืม เอาจริงเอาจริงเราเรายุ่งเรายุ่งกับจมูกที่เดียว
หลุกหลิกหลุกหลิกด้วย อืม
อ๋อ
แต่ไม่ได้เสริมนะไม่ได้ใส่ซิลิโคนนะ
อ๋อเหรอทำอะไรอ่ะ
ใช่นี่ดู
อืม
เดี๋ยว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 มันเบี้ยวในรายการ
โอ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวฟิลเลอร์ไหลเดี๋ยวฟิลเลอร์ไหล
เอออ่ะโอเคฝากหน่อยแล้วกัน
อ่ะฝากฝากฝาก
ค่ะก็ฝากนะคะก็มีละครให้ดูกันค่ะ
ค่ะ
มากมายก่ายกองทีเดียวนะคะแล้วก็มีซิทคอมแล้วก็มีภาพยนตร์กำลังถ่ายอยู่ที่ไม่ได้บอกชื่อเรื่องเลยไม่ไม่กล้าพูดอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ เออ เออเออเออบอกได้บอก
บอกชื่อบอกชื่อเรื่องไปเลย
พูดได้
ได้บอกชื่อเรื่องก็ได้
เอาแค่ชื่อ
ภาพยนตร์พูด
ไอ้อะ
อ่ะ
ได้
ซิทคอมนะคะศึกรักข้ามรั้วนะคะแล้วก็ภาพยนตร์หลวงพี่แจ๊ส
ละครอ่ะ อ่ะซิทคอม อ่าอ่าอ่า
ห้าจี นะคะแล้วก็ละคร
อ๋อ
โอ้นี่มาห้าทีแล้วเหรอ
ละครก็พูดได้
ห้าจี แล้วห้าจีแล้วนำของเรานำ
ห้าจี แล้วพี่ ละครก็พูดได้ใช่ป่ะ
ได้ได้นะพูดไปเถอะ
ที่ไม่ที่ไม่ใช่ช่องช่องเนี้ย
เออ
อืม
โอ้ยมึงเอาที่มึง
ช่องอะไรวะ
โอ้
จะทำ
ไม่ถ้ามึงทำเลขขนาดนั้นมึงพูดไปเถอะ เออมึงพูดไปเถอะ
มันไม่ใช่วิทยุ
พูดไปเลยพูดไปเลยไม่เป็นไรพูด
เออเออเออ
อ๋อก็มีก็มีแรงเงาสองนะแล้วก็
ไปเถอะ
โอ้ยจริงเห
เออ
กำลังจะถ่ายทำดั่งดวงหฤทัยนะคะมีพ่อปลาไหล
รอเดี๋ยวมาแล้วเหรอ โอ้โหละครเยอะโอ้โห
แล้วก็มีละครจะเล่นกับ เอ่อพี่บี้กับน้องเอสเธอร์
อ๋อ
เออ โอ้
ค่ะ
โซเชียลไหมโซเชียล
ค่ะ
ช่องทางโซเชียล
โซเชียลนะคะโชเชียลแคม
เออ
เฮ้ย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 จะจะโอ้ย
ขอขอดู ขอดู เสี้ยวเดียวก็โอเคเสี้ยวเดียวก็โอเค
นี่ มันแค่พูดมันแค่พูดพยัญชนะสลับที่กันเองมันไม่ได้มีอะไร
โซเชียลแคม
โซเชียลโซเชี
เออ
เออ
ยลแคมไม่มีไม่มีโซเชียลแคมนะคะอินสตาแกรมนะคะ
ครับ
F A A A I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  นะคะ
อ่า S A
มันยากตรงเนี้ย
โอ้โหเนี่ย
A A
แหละ
เวลาพี่เวลาโซเชียลเราชื่ออะไรนะไอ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  ได้ได้ได้อยู่
นี่ F A สามตัว I สี่ตัวขึ้นเลย
อ่า
ค่ะ
F A A A I I I
ใช
ไอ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 ่
โอเค
ขึ้นเลยค่ะ
เออขึ้นเลย
เออ ลงรูปไปเยอะนะคู่เนี้ยเวลาไปพวกแบบ
ใช
หรือส่งรีสอ่ร์ทอะไรเงี้ย
ใช่
ลงลงลงรูปไปเยอะ
ใช่ อุ้ยขอบคุณทุกคนที่เขียนเข้ามานะคะ
เขาชอบมากเขาบอกชอบพี่ฝ้ายแบบดีดีมาก
ขอทริปทะเลนะ ไปทริปทะเล
ขอบคุณค่ะ
เออ
เออ
ขอบคุณ
เออเออ
ทริปทะเลขอแบบบิกิ
ค่ะ
ดาวมีเต็มเลยแต่ว่าไม่กล้าลง
นี่
ส่องแคมที่ฝั่งโขงฮะ
โอ้โห หนังเหรอที่เล่นหรืออะไรเนี่ย
เหรอ
อาร์ตอาร์ตหยุดหยุดจ้องปุยฝ้ายเดี๋ยวนี้นะ
แคม
กล้องมันจับอยู่ไอ้นี่ก็จ้อง
พี่อาร์ตแบบ
เหรอจ้องจริงเหรอ
จริง
พี่อาร์ตจ้องพี่ฝ้ายมาตั้งแต่ตอนดาวเล่นละครเวทีใหม่ๆกับพี่ฝ้ายละ
จริงเหรอ
เขางานดีไหมอย่าดาว
เนี่ยถามนี้เหรอ
ไอ้ดาว
จริงๆ
ดาวเมียกูดูอยู่ มึงเอาเบาๆพอ
เขางานดีไหมอย่าดาว
ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขายของนะพี่แต่แม่งดีทุกตรงเลยว่ะ
โอ้โห
ดาว confirm
ผมไม่เชื่อ
แล้วแน่แน่ ไอ้นี่แหมวันนี้บอลบอลมันโต้กันไปโต้กันมา
คนเราต้องอย่าเชื่ออย่าเชื่อ เออ
ผมไม่เชื่อ ต้องใช้ budget เท่าไหร่
เออ
โอ้โหเดี๋ยวก็โดนด่ามันได้ข่าวหรอก
เออ
เออว่ะ
ที่เขาโพสต์ด่าอยู่โรคโรคจิตมาส่งมาหาเขาอะ
เดี๋ยวด่าให้ผอมเลย
เหรอ
เออ
ขอซื้อเขาเงี้ย
เออ เออ
ใช่
มึงหรือเปล่า
เออว่ะ
ผมขอโทษ
<laughs> เฟซปลอมมึงหรือเปล่ามึงบอกมึงชอบเฟซปลอมไปป่วนคนไหมเหรอ
เออ
เอ้าเผื่อบางทีใครหลุดมา
เปิดได้เปิด
มีการ
ไม่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ได้
ไม่ใช่ผมจะบ้าเหรอ
อ๋
ด่าเปิงเลยนะ
ไม่ใช่เขารู้อยู่แล้ว
อ
ด่าแรงด่าแรงด้วย
ด่าเปิงเลยนะ ด่าแรงเวลาด่าด่าแรงด้วย
ด่าแรงด้วยในนั้นแหละด่าแรงมากด้วย
เออ
อันอันนี้เป็น acting ในรายการเฉย
อ๋อ acting
เอออันนี้เป็นบทบาทบทบาท
จริงๆแล้วเป็นคนน่ารักน่ารัก
ใช่ใช่ใช่ น่ารัก
อืม
กุ๊ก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 อย่างเงี้ย
มัดรวมมาเลยได้ไหม
เรารีบไปเถอะพี่ฝ้าย
เออเอออ่าโอเคโอเคบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายสองสาวด้วย
ขอบคุณครับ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 
ค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
แวะมาเยี่ยมบริษัทกล้วยเชื่อมของเรา
ใช
เอ่ อเล่นเอาโหจริงๆมีคนขอปานามาด้วยคู่นี้